วันนี้กบจะมีพะโล้ขาหมูนะคะพะโล้กบจะเป็นพะโล้เค็มนะ จะไม่เหมือนพะโล้ ที่ตลาดมันจะเป็นพะโล้หวานพะโล้มีสองแบบนะคะ วิธีการทำนะ เริ่มต้นกบจะเอาผงพะโล้กับพริกไทยคั่วด้วยกันให้หอมก่อน อันนี้คือหัวใจสำคัญ คั่ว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 หอมเสร็จพักไว้ เสร็จแล้วเราก็จะไปตำกระเทียมกับรากผักชีแค่2อย่างโขลกให้ละเอียด นะ อันนี้คือประเด็น ระหว่างนั้นเราก็ต้มไข่ไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ที่เสร็จเราก็ตั้งกระทะ หม้อหนึ่งตั้งน้ำนะ อีกอันหนึ่งตั้งกระทะ เวลาเราตั้งกระทะเสร็จเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึง นะ เอากระเทียมกับรากผักชีที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอม ใส่ผงพะโล้กับพริกไทยที่คั่วไว้ เอาให้หอมเลยนะ พอหอมเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเจ้าขาหมูเนี่ยลงไปเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะ แล้วก็ผัดให้เข้าเนื้อ มันจะไม่เข้าเท่าไหร่หรอก แต่ก็มันจะเคลือบๆมันจะหอมๆ เสร็จแล้วใส่เหล้าจีนนิดนึง พอดูเข้าเนื้อได้ที่แล้ว น้ำเราจะเดือดพอดี เอา หมูที่เราผัดไว้ ใส่ลงไปนะ ตุ๋น นะคะ ตุ๋นให้เปื่อยก็ระวังตุ๋นไปแล้วก็ปอกไข่ไป เอาไข่ใส่ลงไปนะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อไฟอ่อนพะโล้ไอ้ตรงขาหมูของเราเนี่ยจะเปื่อยนุ่มนะ ที่สำคัญของพะโล้เรา น้ำ นะ จะเห็นได้ว่าจะมีกระเทียม นะคะรากผักชี พวกผงพะโล้ที่เราทำไว้เนี่ย นะคะลอยอยู่ นี่คือพะโล้สไตล์กบนะ น่ะ มันจะหอม หอมกลิ่นของกระเทียมกับรากผักชีผงพะโล้อย่างชัดเจน นะคะ จะเป็นสไตล์เค็ม ชอบพะโล้